วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอักขระขอมนะฮะหรืออักขระยันต์นะฮะที่ผมได้ไปเรียนมานะครับแต่เป็นเรียนแบบบางส่วนนะฮะคือครูบาอาจารย์ท่านก็ได้สอนอักขระยันต์ เกี่ยวกับเรื่องการเขียนยันต์มานะครับแล้วท่านก็ได้สอนว่า มีอักขระยันต์ที่เกี่ยวกับการเปิดตาทิพย์หูทิพย์นะฮะซึ่งผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแนะนำให้เพื่อนๆลองไปพิสูจน์กันดูนะครับแล้วก็ทำไมถึงต้องเขียนเป็นอักขระยันต์ภาษาขอมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปหรือติดตามคลิปถ้ากลับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับแต่ช่วงนี้ก็YouTube รายได้จะน้อยหดลงไปเยอะเลยนะครับก็คง ไม่เป็นไรครับค่อยๆว่ากันไปนะครับก็หวังว่า ปีนี้จะมีบารมีของทุกๆคนที่ชมคลิปแล้วกดติดตามคลิปเนี่ยทำให้ผมสามารถจะสร้างพญานาค9เศียรสูง10 เมตรเป็นพุทธบูชาที่วังพญานาคาด้วย9องค์ที่ห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีได้สำเร็จด้วยบารมีของตัวทุกคนและตัวผมด้วยนะครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับจะพูดถึงเรื่องว่า อักขระขอมหรืออักขระยันต์นะฮะที่คือผมได้ไปเรียนมาเพื่อจะเอามาใช้ในการที่ว่า จะมาฝึกในการสักอักขระยันต์นะครับผมก็ไปได้ไปเรียนวิชามากับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็คือก็ได้เจอประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องครูอักขระนะครับคือว่ามีครั้งหนึ่งที่เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับที่ว่าผมก็มีการสักลายมือสักอักขระยันต์ที่มือนะฮะ เราก็มีการบูชาครูไหว้ครูยกพานครูอะไรปกติเกี่ยวกับการก่อนสักลายมืออะไรเงี้ยเราก็ลงอักขระยันต์ไว้เรียบร้อยก็องค์ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของครูบาขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรของคนที่เราไปสักให้ก็ไม่มีอะไรราบรื่นเรื่องสักลายมือแล้วพอดี ลูกศิษย์ท่านนี้อยากจะ สักอักขระยันต์เพิ่มด้วยเราก็ด้วยความที่ว่ายกผ่านไปแล้วเราก็ลืมคุยกันไปแล้วก็ลืมก็เลย กะว่าเดี๋ยวลงอักขระยันต์นะนี่เขาชอบยันต์นี้เราก็จะลงอักขระยันต์ให้นะครับ เราก็เขียนปกติเหมือนที่เราเคยเขียนเคยฝึกอยู่แล้ว แต่เขียนไปเนี่ยมันเขียนไปไม่ได้ คือก็ไม่รู้สาเหตุทำไมเขียนไม่ได้นะครับคือคำว่าไม่ได้คือเขียนอักขระเนี่ยเขียนถูกครับ แต่ขนาดไม่เท่ากันเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวขวางเขียนไปสักพักหนึ่งปากกาเขียนไม่ออก เราก็คิดว่าหนังผิวหนังมันมันหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะโดนยาชาอะไรเงี้ย ทำให้หนังมันมันปากกาก็เลยเสียคราวนี้ก็เช็ดให้สะอาดแล้วแอลกอฮอล์เช็ดเอาผ้าเช็ดผ้าเปียกเช็ดจนผิวหนังรู้สึกว่าแห้งแล้ว ปากกาเขียนไม่มีปัญหาอะไรก็เอาปากกาแท่งใหม่เลยเพื่อความชัวร์ ก็เขียนไปสัก 2-3 อักขระ ปากกาก็เขียนไม่ติดเราก็มาขูดกับกระดาษเอ๊ะเป็นเพราะอะไรก็ไม่น่าจะอะไรแต่เขียนไม่ติดเหมือนหมึกแห้ง อันนี้ไม่เป็นไรเล่มที่2เราก็เอาที่3อีกแล้วก็เช็ดมือใหม่นะเช็ดใหม่เพราะว่ามันเขียนมันเสียละ ก็เขียนลบลบลบที่แขนใหม่แล้วก็เขียนใหม่ พอเขียนปากกาเล่มที่3เขียนไปได้ 2-3 ตัว เขียนก็ไม่ได้ดั่งใจแล้วเสร็จ พอจะเขียนกะว่าจะค่อยๆตีเส้นแล้วนะ ก็เขียนไม่ตรงสักพักหนึ่งปากกาแห้งเขียนไม่ติดอีก หมดไป3แท่งแล้ว ปากกาเพิ่งซื้อมาใหม่เลย เฮ้ยมันผิดปกติละ แล้วมันก็เริ่ม ดึกละ ผมก็กลัวว่าลูกศิษย์เขาจะเครียดด้วยเพราะว่ามันอักขระแค่เขียนแค่2แถวเนี่ยใช้เวลา2ชั่วโมงอ่ะมันเกินปกติไง ปกติแค่เขียนมันไม่ถึง 2-3 นาทีแล้วอ่ะแต่นี่มันเขียนไปตั้งนานแล้วเกือบชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันผิดปกติผมก็เอ๊ะเราลืมทำอะไร พอดีตาเราเหลือบไปเห็นพานครูที่เรายกอยู่ เราก็เหมือนท่านบอกว่า ไอ้หนูเองลืมยกพานครูอักขระอะไรเงี้ยนะนี่ผมคิดเองนะ ก็บอกเฮ้ยน้องลืมยกพานครูอักขระยกแต่พานครูสักลายมือ เราก็บอกเคงั้นขออโหสิกรรมแล้วก็ยกพาน ให้เขากล่าวเรื่องเจ้ากรรมเวรขอบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็ยกพานอักขระ พอยกพานอักขระเสร็จปุ๊บ เพียงแค่สองมือนะทั้งเขียนทั้งสักอ่ะ ไม่ถึงชั่วโมงครับ เสร็จเลยทั้งสองข้างเรียบร้อยสวยงามปิ๊งเรียบร้อยจบ ทุกคนผมก็เลยโอ้โห ปากกาที่เสียไป3อันคือไส้หมึกมันแห้งนะแบบเหมือนเขียนไม่ได้อ่ะ พยายามสะบัด ขีดแล้วก็ไม่ออกเท่ากับ3แท่งนั้นเสียไปเลย ไม่รู้เพราะอะไรนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าการที่แบบเราไม่ได้ยกพาน แล้วเราก็เขียนปกติแค่เขียนยังไม่ได้สักนะ ครูบาอาจารย์ไม่อนุญาต ดังนั้นเนี่ยซึ่งเราไม่เคยเจอไงคือเราไม่เคยเจอว่าปกติเราก็เขียนยันฝึกเขียนยันใส่กระดาษอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยกพานอะไรก็เขียนได้นะแต่อาจจะเป็นเพราะเราจะต้องลงอักขระนี้ เป็นให้กับผู้อื่นเหมือนเป็นการเผยแผ่ อักขระนี้ของวิชานี้ของครูบาอาจารย์นี้ให้กับผู้อื่นได้รับรู้พุทธคุณหรืออักขระนี้ ดังนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ไม่ปล่อยผ่านก็ไม่ให้เขียนไม่ให้ด้านถ้าไม่ได้ยกผ่านเหมือนไม่ได้ขออนุญาตในการที่จะใช้อักขระนี้ให้แก่ผู้อื่น อันนี้คือที่ผมคิด ดังนั้นถ้าเราไม่ได้มีครูบาอาจารย์ไม่ได้ยกพานครูไม่ได้ไปเรียนมาแล้วเราเขียนอักขระของเราเฉยๆไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเขียนอักขระแล้วกะว่าจะเอาอักขระนั้นไปเป็นยันให้กับผู้อื่นต่อ ระวังอันนี้อันตรายกับตัวเราเองนะ แล้วผู้อื่นเนี่ยถ้าเขาอื่นเขาหลงเชื่อเนี่ย กรรมจะตกกับเราหนักถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์และเราไม่เคยบอกครูบาอาจารย์บอกกล่าวครูบาอาจารย์หรือยกพานบอกกล่าวครูบาอาจารย์ เราจะเจอความวิบัติที่ น่ากลัวอันนี้คือผมเจอกับตัวว่าขนาดแค่เขียนทั้งที่ผมยกพานอันแรกแล้วนะ แล้วเราแค่ ยังไม่ยกพานอันนี้ยังครั้งที่สองยังไม่ได้ยกพานเองดังนั้นเนี่ยถ้าเรา เขียนยันโดยที่หวังว่าจะให้คนอื่นเชื่อแล้วมาเป็นพาณิชย์ ค้าขายกำไร เงินที่เราได้มาผมว่ามันไม่คุ้มกับวิบากกรรมที่ครูบาอาจารย์ท่าน จะเล่นงานเราเขาเรียกแรงครูจะเล่นงานเราไม่คุ้มดังนั้นถามว่าทำไมถึงอักขระขอมนั้นถึงมีความศักดิ์สิทธิ์หรือทำไมถึงมีความแรงหรือครูแรงสมัยก่อนเนี่ย ก่อนสมัยพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยประเทศไทยจะไม่มีอักขระของตัวเองก็ได้ใช้อักขระขอมเนี่ยในการที่จะศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆของสมัยก่อนหรือวิชาพุทธศาสนาต่างๆหรือการเผยแผ่การ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์คาถาอาคมต่างๆก็จะอักขระขอมทั้งนั้นนะฮะต่อมาก็พอสมัยพ่อขุนรามมีการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นมาแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์สมัยก่อนก็ยังยึดติดในภาษาขอมเพราะถือว่าเป็นภาษาที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดต่อสืบกันมาดังนั้นก่อนที่เขาจะเรียนวิชาอักขระขอมก็จะมีการยกพานครูมีการไหว้ครูมีการครอบครูดังนั้นวิชานี้จะมีแรงครูในการ เหมือนคล้ายๆสาปแช่งต้องบอกเลยว่าอักขระขอมมีการสาปแช่งของครูบาอาจารย์หาก ผู้ที่ไม่ได้เอา ยกพานครูหากผู้ที่เอาอักขระวิชาอาคมไปใช้ในทางไม่ถูกไม่ควรเอาอักขระยันของครูบาอาจารย์ไปหลอกลวงคนอื่น เอาอักขระ ยันของครูบาอาจารย์ไปเขียนเล่นๆเป็นเรื่องสนุกเฮฮา แรงครูทำให้ผู้นั้นเจอความวิบัติมาเยอะต่อนักต่อนักแล้วนะฮะอันนี้ที่เจอประสบการณ์ตัวเองนะดังนั้นถ้าคน อยากจะทำวันนี้ที่ผมแนะนำก็คือ อยากจะเปิดตาทิพย์หูทิพย์ด้วยตัวเอง ขั้นแรกนะฮะถามว่ายกพานครูได้เองไหมก็ยกได้ครับคือมีคาถาบทไหว้ครูตามใน Google ก็มีนะฮะหรือจะเปิดใน YouTube ก็มีแต่ให้เราเตรียมนะฮะพวงมาลัย1พวง ธูป5ดอกเทียนขาว2เล่มหมากพลู1แพ็คแล้วก็บุหรี่1แพ็ค ใส่พานครูแล้วก็ใส่เงิน12บาท แล้วเราก็ จะไป พูดตรงกลางแจ้งก็ได้จุดธูป16ดอกพร้อมถือพานครูไว้แล้วเราก็อาจจะกล่าวบทไหว้ครูปกติตามใน YouTube หรือใน Google ก็มีกล่าวเสร็จแล้วบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ขอจะเขียนอักขระยันต์เพื่อจะเปิดตาทิพย์หูทิพย์อะไรก็ว่ากันไป เสร็จแล้วเราก็เอาพานเข้ามาเก็บไว้พานนี้เราจะตั้งไว้ที่พระก็ได้เรียบร้อยก็เป็นเรื่องเป็นบูชาครูของเราอันนี้ทำเองโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินไปอะไรก็ได้เพราะเราจะไม่ได้ต้องเรียนอักขระสักอะไรมากมายเราต้องการเปิดตาทิพย์ของเราเองนะฮะ แล้วเสร็จแล้ว มานั่งสมาธิให้เรียบร้อย เราอาจจะนั่งหน้ากระจกก็ได้จะได้เขียน เปิดตาทิพย์หูทิพย์ได้ง่ายๆหน่อย เราก็เขียนที่เปลือกตาหลับตาข้างหนึ่งนะฮะเขียนที่เปลือกตาขวา เป็นตัวทาตัวทาคือตามรูปที่ผมส่งให้ขึ้นให้นะฮะเสร็จแล้ว เราก็หลับตาซ้ายเขียนตัวยะ ตัวยะก็เขียนต่อตามนี้นะฮะตามรูปนะครับ เขียนเสร็จแล้วหลับตาเสร็จปุ๊บ ให้เอามือทั้งสองแปะตรงนี้นะฮะแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะฮะ พระพุทธังบังเกิดเปิดตาทิพย์ พระธัมมังบังเกิดเปิดตาทิพย์พระสังฆังบังเกิดเปิดตาทิพย์ขอบารมีครูบาอาจารย์เปิดตาทิพย์ให้แก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิด แค่นี้นะฮะเราก็จะพูดอย่างนี้ก็ได้หรือ เราก็บอกว่าพระพุทธังบังเกิดขอให้เปิดอักขระยัน ตัวทา แล้วก็พระธัมมังบังเกิดขอให้เปิดอักขระตัวทาพระสังฆังบังเกิดขอให้เปิดอักขระตัวทาแล้วก็มาที่ตาซ้าย พระพุทธังบังเกิดเปิดขอให้เปิดอักขระตัวยะพระธัมมังบังเกิดขอให้เปิดอักขระตัวยะพระสังฆังบังเกิดขอให้เปิดอักขระ ตัวยะ ข้าพเจ้าขอบารมีครูบาอาจารย์ขอช่วยเปิดตาทิพย์ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอะไรเงี้ยอันนี้คือลองไปพิสูจน์กันดูนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือถ้ามีคาถาตาทิพย์ที่อยู่ในคลิปก่อนๆเราก็ใช้คาถาตาทิพย์อันนั้นมาสวดตอนที่เราเขียนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าจะได้รู้ว่า พวกอักขระพวกนี้มีครูบาอาจารย์แต่การที่เราเปิดตาทิพย์เอาไปทำอะไรถ้าหูทิพย์เหมือนกันหูทิพย์เราก็เขียนที่ติ่งหูนะครับเราเขียนติ่งหูเนี่ยทั้งสองข้างข้างขวาแล้วก็เขียนตัวทาข้างซ้ายเขียนตัวยะถามว่าเปิดทำไมตาทิพย์หูทิพย์เปิดตาทิพย์เพื่อเวลาเราไปสถานที่ที่เรารู้สึกไม่คุ้นเราจะเห็นพลังงานบางอย่างเป็นลักษณะเหมือนเงาอะไรเงี้ยหรือบางทีเปิดตาทิพย์ลักษณะเหมือนกับว่าถ้าเราต้องการจะเห็นในสิ่งที่รู้สึกว่า เห็นคนว่าคนนี้เขาเป็นคนอย่างไรมีอุปนิสัยใจคอแบบไหน จะเห็นคนจากข้างในจิตใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลลองไปพิสูจน์กันดูนะครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกสิ่งนะครับขอบพระคุณครับ